สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิวคูโบต้า สี่สิบ แรงครับผม ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี หกสิบ ครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งาน ตัวรถสีสันเดิมๆ ยางสวยๆ ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังดอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม รถเครื่องเดิม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับ ดอกยางใช้กันยาวๆทั้งสี่เส้นครับผม ท้ายสวยๆ ซิลล้อไม่เคยแกะครับผม ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิด รถไม่ผุนะครับ คันนี้เป็นรถไล่ ติดผานบุกเบิกมา แยกผานบุกเบิกออกครับผม ใส่ผานพวนให้ครับผม ผานพวนเป็นผานใหม่นะครับ เป็นผานห้า ด้านหน้าเป็นตราช้าง อันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งพันหกสิบสอง ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายเครื่องดีครับผม ไม่เขกไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจันทร์เจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ